มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ผมจะคราฟหนึ่งในของที่โกงที่สุดในเกม มันก็คือ นี่ยังไงล่ะ เรียบร้อย เพียงแค่กินมันเข้าไป เฮ้อ ตอนนี้แหละนะที่ผมได้เข้าสู่ late game แบบเต็มตัว เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในซีรีส์ RLCRAFT เช่นเดิมเลยทุกคน หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานก็ผมก็ลงคลิปกับ Roblox ไปนะ แล้วผมตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มของมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะทุกคนแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ คือตอนนี้แบบ ล็อกตีไม่เข้าแล้วอ่ะ ก็จะมาบอกนะทุกคนว่าผมฟาร์มมาแล้วบ้างนะ อย่างแรกเลยที่คนเห็นกันก็คือชุดโกเลมครับผม ใช่ครับชุดโกเลมทั้งตัว แล้วผมได้ทำการใส่ Masterful ทุกชิ้น และใส่ Advanced Protection 4 Unbreaking 3 และ Advanced Mending ทั้ง 4 ชุดเลย ทำให้ตอนนี้ผมแบบไร้เทียมทาน ตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับคำว่า อมตะ แถมผมยังมี โล่อังชิวหนึ่งโล่ที่ดีที่สุดในเกม กันสถานะได้เกือบทุกสถานะเลย อะไรเนี่ย แถมยังเป็น Undying อีก และทุกชิ้นที่ผมใส่เป็น Undying เกือบทุก เรียกว่าทั้งหมดเลย อันนี้ Undying อันนี้ไม่ Undying อันนี้ไม่ Undying อันนี้ออก Undying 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 ทุกชิ้นครับผม เรียกว่าทุกชิ้น แต่อื่นผมต้องใส่แหวนอีกแหวนหนึ่งก่อน แหวนอีกแหวนหนึ่ง แหวน ดีเจน เอามา ใส่มันเข้าไป แค่นี้ผมก็ไร้เทียมทานแล้ว ส่วนEye of Dragon ผมไม่ต้องใส่แล้ว เพราะว่าผมได้กิน Dragon Gem ไปแล้วทำให้ผมกันไฟแล้วแถมยังมองในที่มืดได้อีก แถมนี้ผมก็สามารถที่จะ บินได้แล้ว โอ้โห เป็นไงปีกอย่างสวยไอ้น้องไงปีกอย่างสวย นี่ปีกปีก แล้วก็ ผมก็ได้ทำการที่จะฟาร์มของมาค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน ทุกคนจะสังเกตว่าผมต้นตัวสูงขึ้นเนี่ยเห็นไหมทุกคน บล็อกสองช่องนี้ผมเข้าไม่ได้นะทุกคน นี่มันติดแล้วทุกคนเห็นไหม หัวมันติดละ คือมันต้อง3ช่องเท่านั้นนะทุกคน เพราะว่าตัวมันใหญ่เกิน หลังจากที่ผมได้บอกไว้ว่าผมจะไป ทัวร์ Lost City ด้วยกัน แต่ว่าผมคงไม่ได้ไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมเจอแหวนมังกรแล้วไง ผมก็เลยทำเป็น Dragon Gem มาทุกคน ก็น่าจะไม่ได้ไป Lost City แล้วแหละ แต่ที่ผมอยากรู้ว่าผมเล่นมากี่วันแล้ว ผมต้องไปดูนาฬิกาก่อน นาฬิกา โอ้โห ผมเล่นมา 437 วันแล้วเหรอเนี่ย เล่นมาโคตรนานเลย ผมจะให้ดูนะ ผมไปฟาร์มมาแล้วบ้างเนี่ย ผมก็มี rune เต็มเลยนะ แล้วก็มีผมก็ได้ทำแหวนต่างๆนะ ก็จะเป็นพวกแหวนนี่ทุกคน เป็นแหวนResistance นะ สองแหวนเป็น Undying แล้วก็แหวน Regeneration อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้ว เอ้ยหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ ผมก็ทำชุดประกอบโกเลม แล้วผมก็ได้เจอพวกแหวนต่างๆ ที่มันนอกเหนือนี้ทุกคนก็คือแหวน อันนี้เป็นแหวนนี่ทุกคน แหวน fairy แหวนไททัน แหวนแมว แล้วก็แหวน เอล จริงๆก็มีอีกสองแหวนนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะ คือคนผมไม่มีแหวนสองวงนี้ก็คือแหวนอันนี้ อันนี้ทุกคนอันนี้นะ แล้วก็แหวนอันนี้ แหวนกอบลิน อันนี้ผมอ่านไม่ออกมันอ่านว่าอะไร ซึ่งจริงๆแหวนมังกรน่าจะดีสุดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวแหวนให้ทุกคนดูนะว่าเอาเป็นแหวน fairy ก่อนแล้วกันนะทุกคน ก็ใส่ไปเลยนะ นี่มันทำให้ เลือดเราลดลงมากๆ ก็ ตามนี้นะทุกคน ตามนี้เลยมันลดเกือบทุกอย่างนะทุกคน บวก2 luck ก็ยังดี ข้อดีของมันก็คือ บวก2 luck แล้วก็บินได้ แล้วก็ตัวเล็กลง เหลือประมาณ 25% ของตัวทั้งหมด แต่พวกข้อเสียนี่ก็ อย่างที่เห็นอะ โอเค แหวนต่อไป แหวนต่อไปก็คือ โอ้ อะไรเนี่ย ล็อก ที่ผมจะให้ดูก็คือแหวน เป็นแหวนนี้นะทุกคน ให้ดูกัน แหวน เอานี่ก่อนแล้วกัน แหวนแมว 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 นี่ มันทำให้คุณกลายเป็นแมวนะทุกคน แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะทำให้คุณตัวเล็กลงประมาณเหลือ 75% และมันจะไม่รองรับชุดหนักนะทุกคน เช่นชุดโกเลมเนี่ยมันหนักนะทุกคน มันหนักไม่ไหว ต้องเอาออกหน่อย นี่ คุณก็จะสามารถวิ่งได้เร็วมาก ก็ข้อดีคือตามนี้ทุกคน มันไม่ลดอะไรนะ แต่ข้อเสียก็คือมัน รับชุดหนักๆไม่ไหว แล้วมันก็ยังปีนกำแพงได้ด้วย ปีนดิ นี่ปีนกำแพงได้ทุกคน เนี่ยปีนได้ ปีนได้เลย แล้วก็เราจะมีหูแมวมาให้ หูแมว แหวนวงนี้ผมว่าหาใน Lost City แบบง่ายสุดแล้วทุกคน ผมเจอบ่อยมากใน Lost City นะ โอเค แหวนต่อไป มันก็คือแหวน อันนี้ แหวนเอล มันจะทำให้การใช้ธนูของเรานั้นดีขึ้น เท่าที่ผมอ่านมานะ เดี๋ยวผมลองยิงธนูดูนะ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ โอเค แหวนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบน่าสนใจมากนะทุกคน และเหมือนจะแบบให้ speed ในตอนที่เราเพิ่ม attack speed ตอนที่เราอยู่ในป่านะทุกคน ต่อไปทุกคนแหวนสุดท้าย แหวนไททันนะทุกคน แหวนนี้ผมชอบมากเลยมันเล่นสนุกดี นี่มาทำให้ตัวเรานั้นกลายเป็นเรียกว่า ไททันนะทุกคน โอ้ไททัน นี่ทุกคนทำให้ทุกคนเป็นไททันอย่างนี้เลย ข้อดีเนี่ยก็มีข้างเยอะทุกคนแต่ตัวมันใหญ่ไปหน่อยทุกคน ข้อเสียก็คือมันแบบจะหิวน้ำง่ายแล้วมั้งที่ผมอ่าน แล้วก็อยู่ในที่แบบ อยู่ในTemple Plant ไม่ค่อยดีนะ ข้อดีคือมันก็ตามนี้แล้วทุกคนก็บวกกับทุกอย่าง แต่ข้อเสียก็คือมันจะตีช้าลง 50% นะ แล้วข้อดีอย่างนี้คุณเวลาที่คุณขุดบล็อกอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเป็นจะ3คูณ3ทุกคนก็คือ9บล็อกกันแหละมันจะขุดอย่างนี้เลย ซึ่งผมก็สามารถทำแบบนี้ได้ทุกคน นี่ขุดลงไปเลยขุดลงไปเลยโอ้ ข้อเสียคือมันตัวมันใหญ่นะทุกคนตัวใหญ่มันเถอะทะ ข้อดีคือเนี่ยมันจะถึกขึ้นแล้วก็มีเลือดเยอะมากๆ แต่มันจะแบบจะเหยียบหญ้าเละหมดเลยนะ ก็ตามนี้ทุกคนตัวโคตรใหญ่อะลองเทียบกับตัวนี้ดิ อุ้ยอย่างใหญ่อะ อ่ะก็ตามนี้ทุกคน แต่ว่าแหวนมังกรนี่แหละดีสุดแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันแบบบินได้ด้วย แล้วมันก็แบบ บวกเรื่องต่างๆได้ด้วย เรื่องต่างๆนะ บินได้แบบมันเร็วเท่าโหมดครีเอทีฟนะทุกคน แล้วมันก็ยังสามารถที่จะพ่นเหมือนเป็นพ่น เป็นไฟออกได้นะ แต่ว่ามันต้องกด R ทุกคนซึ่งถ้าผมกด R เนี่ยมันก็จะแสดง Tool Belt ขึ้นมานะ ซึ่งก็ต้องเอา Tool Belt ออก แล้วกด R แนะนำถ้าคนมีแหวนนี้อย่ากด R ในที่ที่แถวๆไม้ทุกคนไม่งั้นมันจะไหม้หมดเลย นี่มันก็ยิงแบบนี้ได้ นี่กด R ทุกคนกด R ค้าง นี่เป็นไง ข้อเสียคือมันจะเปลืองมานานิดนึง มันจะเป็นอย่างนี้ตอนเฉพาะมันจะเป็นอย่างนี้ในเรื่องการ ใช้ท่า R แล้วก็ในการใช้บินนะ บินมันก็จะกินมานาด้วยนะ แต่ว่าถ้า R เนี่ยผมว่าคงไม่ใช้หรอกเพราะว่าน่าจะแบบ เอาไว้ใช้กับ True Belt อย่างเดียวทุกคน มันไม่ค่อยดีถ้า R มันแค่พ่นไฟเฉย โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับแหวนนะ เอาแหวน regen ออกมาก่อน โอเคจัดของจากผมก็จัดของก่อนแป๊บนึงนะ อันนี้ ยาล่องหนเอาไว้ใช้กับ Lost City โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับแหวนต่างๆที่ผมรีวิวมาแล้วก็พวกชุดเกราะ และอีกอย่างหนึ่งผมได้ทำการช่างชุด fever มาแล้วทุกคน ไว้สำหรับทัวร์ Lost City นะแต่ว่าผมคงไม่ได้ใช้แล้วมั้งทุกคนเพราะว่า Lost City เนี่ยผมอาจจะไม่ไปแล้วมั้ง หรือถ้าว่างผมอาจจะไปเก็บแหวนก็ได้แต่ว่า ผมน่าจบเกมก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะผมก็หานี่ไม่ได้ทุกคนไอหานี่เป็น มันคือหัวใจของ diamond Heart of Diamond นะทุกคนก็หาที่ผมจำได้มันหาจากตัวนะทุกคนตัวที่มันแบบมันอยู่ในถ้ำมันทุกคนที่มันแบบ มันตัวเล็กๆทุกคนมันจะแบบถือของด้วยนะถือแบบพวก แร่ต่างๆนะทุกคนเหมือนเป็นแบบเป็นหินน่ะ มันก็จะที่เราเจอแล้วมันก็จะหนีแล้วมันก็จะหายไปทุกคนให้รีบฆ่ามันนะทุกคนมันจะมีโอกาส drop Heart of Diamond อยู่ ซึ่ง Heart of Diamond เนี่ยมันก็สามารถทำได้ประมาณอยู่2อย่างเท่าที่ผมจำได้นะ จริงปรุงน้ำยาได้นี่หว่า ปรุงน้ำยาได้ นี่มันทำสำหรับเป็นแหวนรีพิแทนพุ่งกับผมก็เอาทำแล้วทุกคนเป็น2วงนะ หรือว่าจะทำอันนี้ก็ได้เป็นสำหรับแหวนอันเนี้ยแต่ผมคงไม่ใช้หรอกเอาจริงๆมันคงไม่ใช้หรอก <coughs> แล้วก็นี่ทุกคนผงอันนี้ มันคือหนึ่งในผงที่ หายากมากๆทุกคนเพราะว่าอันนี้ผมเจอลอสใน Lost City ทุกคนไม่ได้เจอโลกปกตินะ ในโลกปกตินี่คือแบบหายากแบบหายากจัดจัดอะ จัดจัดเลย เท่าที่ผมจำได้มันต้องหาแบบจากพวกวิลเลจเจอร์ชุดขาวมั้งทุกคนมันต้องหาแผนที่อะแล้วชี้เป้ามา ตาม biome อะมันจะอยู่ biome ที่ชื่อว่า Flower Forest นะทุกคนเนี่ยแล้วก็เราก็ฆ่ามันตัวที่มันแบบเป็น คล้ายๆกับพิกฟี่มันนะทุกคนแต่ว่ามันตัวเล็กกว่า ให้ฆ่ามันนะทุกคนแล้วมันจะมีแล้วมันก็จะ drop อันนี้มาเป็น pixie dust อันนี้ทุกคนไม่ใช่อันนี้นะอันนี้นะทุกคน มันเป็นผงหนึ่งในผงที่เอาไว้สำหรับทัวร์ Lost City ทุกคน เวลาเราจะหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถใช้ผงนี้ในการ ปรุงน้ำยามันได้ทุกคน เนี่ยปรุงน้ำยามันได้ผมให้ดู นี่ แล้วมันก็จะ เป็นน้ำยาสำหรับบินได้ทุกคน แล้วก็นี่ทุกคนหัวกอกอน ผมไปเจอกอกอนมาด้วยทุกคนไปเจอกอนแบบเหมือนอยู่ในถ้ำเลยผมตานบ่อยมากเลยงงว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น มันอยู่ใต้ถ้ำบ้านผมเนี่ยทุกคน มันก็จะแบบมันก็เกิดมาเรื่อยๆนะผมก็งงว่ามันเกิดมาเรื่อยๆได้ไงปกติมันน่าจะมีแค่ตัวเดียวไม่ใช่หรอ ก็คือถ้าเรามองมันอ่ะแล้วมันก็จะทำให้เรากลายเป็นหินแล้วก็ one shot เราเลยถึงแม้จะมีเลือดเยอะแค่ไหนก็ตาม เพื่อผมก็งงว่ามันคือตัวอะไรตอนแรกผมก็งง แต่ว่า พอดูดีๆมันแบบทำให้คนแบบมันจะมีมอนรอบๆด้วยคนมอนรอบแล้วมันเผลอไปจ้องหน้ามันมันก็จะให้กลายเป็นหินหมดเลยทุกคนผมก็งง ซึ่งวิธีแก้คือหาผ้าปิดตาไฟด้วยทุกคน คือผ้าปิดตาไฟก็คราฟโดยใช้หนังแล้วก็ แยงมุมอ่ะ ซึ่งมันก็ แห่ แห่ตกใจเลย ซึ่งเท่าที่จำได้ผมมันทำใช้ได้แค่ครั้งเดียวมั้งทุกคนกับมอนหนึ่งตัวนะ แต่ผมไม่รู้ว่าใช้กับมังกรได้ป่ะนะถ้าใช้กับมังกรได้มันก็ เท่เหมือนกันนะถ้าใช้กับมังกรได้นะ โอเค เดี๋ยวเป้าหมายวันนี้ผมว่าผมจะลองไป ลองฆ่าบอสสักตัวหนึ่งไหมทุกคนฆ่าบอสแบบ บอสในนรกก็ทุกคนเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลก่อนแล้วกันว่า บอสมันเอายังไงโอเคผมหาข้อมูลมาแล้วทุกคน ก็คือมันต้อง ซึ่งบอสที่ผมจะฟอนนี่คือบอสจากใน Nether ทุกคน มันชื่อว่าลาฮูวาดทุกคนที่จำทำได้นะเดี๋ยวนะผมขอดูก่อน นี่ปะ อันไหนว่า เหมือนจะเป็นนี้ทุกคนโอ้ ครับไงเนี่ย นี่คืออะไร หาไงเนี่ย Demon Four Stone หาไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมมาหาข้อมูลก่อนหาไงเราต้องไป summon บอสมาบางตัวก่อนนะทุกคนเพื่อจะได้ ไอ้นี่ไอ้ Demon Four Stone ต้องไป summon บอสตัวหนึ่งมาก่อนเดี๋ยวนะ ผมต้อง ใช้ obsidian ใช่ obsidian ใช้ obsidian ด้วย obsidian แล้วก็บล็อกเพชรนะบล็อกเพชรบล็อกเพชร เฮ้ยบล็อกเพชรมา เฮ้ยขวดแก้ว ปิ้ว ปิ้ว โอเค ทำบล็อกเพชรก่อน แล้วเราก็ต้องแบบ ไปที่ไกลๆด้วยทุกคนเพราะว่าเราจะ summon บอสตรงนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะมันก็จะระเบิดเบื้อบ้านเราแล้วก็เราก็จะ บ้านเราก็พังแล้วเราก็ร้องเลยเรียบร้อย ดังนั้นต้องไปที่อื่นนะทุกคนต้องไปที่อื่น ไปที่อื่นไปที่อื่น ไปที่นี่เลยตรงนี้อ่ะ โอเคแบบนี้น่าจะได้ทุกคนแบบนี้น่าจะได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปทำโฟคีก่อนไปทำก่อนไปทำก่อนไปทำก่อน แป๊บหนึ่งไปทำโฟคีก่อน แบบนี้ป่ะ เนี่ย เอาของมั่วเลย แบบนี้น่าจะได้อยู่นะทุกคนแบบนี้น่าจะได้นะ โอเคพร้อม ปึ๊บเฮ้ยมาแล้วมาดิมาดิมาดิ เว้ยมาดิมาดิ โอ้ติด paralyze ฟิต paralyze ฟิต โอ้มันติด paralyze ฟิตเนี่ย โอ้มาดิมาดิ เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา อ้อมทุกคนต้องอ้อมผมทุกคนมันต้องอ้อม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  แรงแรงมาดิมามามา วู้ อ๋อนี่ไงนี่คนนี่ไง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  drop แล้วทุกคน drop แล้วเย่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอ้าทำไงวะ อ๋อต้องทำอย่างนี้อ๋อทำผิดทำผิดทำผิด โอเคเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าทำไงต่อนะโอเคผมรู้แล้วทุกคนมันต้องใช้ บล็อก obsidian 16บล็อก โอเค16เฮ้ยอะไรวะ โอเคครับทุกคน ผมก็ได้ไปทำการฟาร์มของมาค่อนข้างที่เยอะมาหน่อยนะ ก็เตรียมบล็อกอันนี้ไว้แล้วนะทุกคน ครับมาแล้วแล้วก็เตรียม obsidian มา16บล็อกสำหรับการ summon บอสนะทุกคนแล้วก็บล็อกเพชร4บล็อก ซึ่งผมก็ได้ไปทำการ หา enchant ให้กับธนูมานะทุกคนเนี่ยเป็น ระดับนี้นะทุกคน Advanced Power V นะทุกคน จากนั้นผมก็ได้ ยัด Strength Vitality ใส่เกาะแล้วนะทุกคนเป็นระดับสูงสุดเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำเลือดได้สูงสุดอยู่ที่ ก็ตามที่เห็นอะ อ่ะโอเคทุกคน เราก็จะมา summon บอสกันนะ ไปฟาร์มของมาค่อนข้างที่เยอะเลย โอเคไป Nether กัน โอ้ย แล้วก็ผมได้ทำการรีพวกอันนี้ไอ้ Bubble Ring ให้มันเป็น1 heart ทั้งหมดเลยทุกคน1 heart ทั้งหมดเลยนะเป็น1หัวใจทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยทั้ง8 Bubble เลยนะทุกคน แล้วก็ยังเป็น Undying ทุกชิ้นเลยนะ เรียกได้ว่าตอนนี้ผมทำหัวใจได้สูงสุด ถึงประมาณ6แถวแล้วก็6ดวงเลยทุกคนลั่นตัวอะไรอ่ะ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ไป summon บอสกันดีกว่านะทุกคน บอสตัวนี้มันมีชื่อว่าลาฮูวะนะทุกคน ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ โอเค 3 2 1 ไป มา ลาฮูวาส เพลงขึ้นปะเอาเพลงขึ้นเลย มา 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 เข้ามา พักที กดย่อ ไปละ พวกโง่ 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 เช็คก่อนมีของอะไรบ้าง หนึ่ง ได้มาหลายอย่างเลยทุกคน ได้ บอลชาร์จ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย Demon คิตัด คืออะไรไม่รู้นะทุกคน อันนี้ Demon ฟูเฟอร์โตน Demonic Heart ทำอะไรได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย เชดเอายิงไปดิ ว้า เฮ้ยมันใช้กระสุนเลยน้องกระสุนกระสุนกระสุน สนุกเลยดิสนุกนี้สนุกเลยดิกระสุน เอออย่างโกง เฮ้ยอย่างเฮ้ยเท่เนี่ยเฮ้ย เท่เนี่ย Unbreak Mending อ๋อใช้กับ Unbreak กับ Mending ได้อ๋อโอเค นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ยอย่างนี้ดีเลย นี่เป็นไอเทมที่สนุกมากเลยเนี่ยโอ้ โอ้ โคตรเกรียนอ่ะไปกิน ไปกินเอาไปกินเอาไปกิน โอ้โหโคตรเกรียนเลย สนุกเลยอย่างงี้สนุกเลยอย่างงี้สนุกเลยสนุกสนุก เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมันเอาไปทำบล็อกต่างๆได้นะไม่จำเป็นเท่าไหร่แล้วใครตีวะ ขอกลับบ้านก่อน พอดีเกาะมัน เริ่มอันนี้ละ เกาะมันเริ่มอันนี้ละ อันนี้ Unbreaking 3เลยเฮ้ย โกเลมด้วยนะ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะทุกคน ภารกิจวันนี้ลุล่วงแล้วทุกคน ปราบบอสลาฮูวาส เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงเดทเร็วหรือว่า จะลงคลิปปราบบอสตัวต่อไปดีนะ ทุกคนคิดว่าไหนดีคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ ผมจัดของก่อนนะทุกคนเพราะว่าได้ของมาค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคครับทุกคน ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะทุกคนเพราะว่าเล่นนานแล้วนะทุกคน โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ทุกคนก็สามารถกดไลค์และกดติดตามให้ได้ให้ด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากๆทุกคนถ้าทุกคนกดติดตามนะทุกคน เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย